ไปชมภาพบรรยากาศสดๆ ของการแจกลายเซ็นบนปฏิทินช่อง 3 ของเหล่าดาราที่ลานด้านล่างข้างตึกมาลีนนท์ด้วยครับนี้นะครับก็มีการแจกลายเซ็นให้กับเหล่า
ค่ะ แฟนคลับ
แฟนคลับนะครับจากดารานักแสดงซุปตาชื่อดังที่มาหลายชีวิตเลยวันนี้นะครับคุณโสภิดาสุขันโทรอรายงานสด 3G อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสายฝนคุณพัทริศคะบรรยากาศด้านล่างวันนี้วันสุดท้ายของการแจกลายเซ็นปฏิทินดารานะคะแฟนคลับข้างหลังก็ยังคึกคักอยู่มากันแน่นเลยนะคะเรียกว่าตอนนี้ศิลปินดาราที่ 14 ท่านเนี่ยตอนนี้ก็มากันครบแล้วมีทั้งคุณหลุยส์สกอตคุณเดียน่าคุณยามธิดาเด่นคุณน้ำตาลพิจักขณานะคะมีน้องชิปปี้มีริต้านะคะมีพลอยเชอร์มานมีโป๊ปธนวัฒน์นะคะมีน้องมิวนิษฐามีเบลล่ารานีเจมส์จิรายุและหัวโต๊ะเลยค่ะพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะต้องถามพี่ป๋อนะคะว่า เขาให้พี่ป๋อมานั่งหัวโต๊ะนี่หมายความว่ายังไงคะ
ช่างกล้ามากที่มาอยู่เคียงข้างเจมส์จิเรากันเลยทีเดียว คุณครับ
เป็นที่อายุครับเลยนั่งหัวโต๊ะ
<laughs> นี่ครับผมก็ต้องบอกครับก็ดีครับเป็นรุ่นพี่ครับก็มาอยู่หัวโต๊ะ ก็เพราะว่ามันเป็นต้นเดือนด้วยเป็นมกราครับก็มาเซ็นตรงนี้ก่อนแล้วก็กระเถิบต่อไปไม่เกี่ยวเรื่องกับอายุอะไรนะครับคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิด
วันนี้เป็นไงคะเซ็นไปเยอะขนาดไหนแล้ว เจมส์จิคะเซ็นไปเยอะขนาดไหนแล้ว
โอ้วันนี้ก็เซ็นกันไม่รู้
คิวที่ 89 แล้วค่ะ
คือแต่ละคิวนี้ก็มีเป็น10 อันเหมือนกันนะครับเรียกว่าโอ้โหเกือบพันแล้วมั้งครับเนี่ยวันนี้
เยอะเหมือนกันค่ะ
เกือบพันแล้วครับ
แต่ยังไหวอยู่ค่ะส่งมาเลยเรื่อยๆ
สบายสบาย นะ
มีวิธีการวอร์มมือยังไงบ้าง
ไม่ได้วอร์มมืออะไรยังไงเซ็นมันพร้อมกันเลยค่ะเพราะว่ามันเยอะมากมันไม่ค่อยมีที่วางไงค่ะก็เลยไไหน
แต่ว่าเซ็นพร้อมกันครับ ก็เลยเซ็นพร้อมกันทีเดียวได้ส่งต่อทีเดียวจะได้เร็วๆครับก็เป็นการประหยัดเวลาด้วยเลย
ไม่ได้จะเมานะคะพี่ป๊อบช้ามาก
เนี่ยดูกองเป็นพะเนินเลยครับนี่
ช้ามาก
โต๊ะเรานี่ว่างเลยครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับแฟนๆนะคะที่ยังอยากจะได้ลายเซ็นของเหล่านักแสดงนะคะก็ยังมากันได้นะคะจนถึงช่วงบ่ายๆส่วนใครยังไม่มีปฏิทินดารานะคะก็อุดหนุนได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะซึ่งแบบตั้งโต๊ะราคา30 บาทแล้วก็แบบแขวน65 บาทค่ะทั้งหมดนี้คือบรรยากาศสดๆด้านล่างนี้ค่ะโสภิดาสุขันโทรายงานค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะยังมากันได้นะคะจนถึงบ่ายๆเลยแต่ว่ามาก็ต้องมีปฏิทินนะคะ
ใช่แล้ว และทางช่อง 3 ของเราก็ยังเตรียมของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อปฏิทินนะครับ อีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือคลิปอวยพรปีใหม่จากนักแสดงทั้ง 43 คนครับ เพียงแค่คุณผู้ชมที่ใช้สมาร์ทโฟน ก็โหลดแอปพลิเคชัน 7-Eleven TH ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ทำการล็อกอิน แล้วก็เข้าไปในเมนูที่เขียนว่า
ปฏิทินช่อง 3
ปฏิทินช่อง 3 นะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าให้เราสแกนปฏิทินในแต่ละเดือนไปในเมนูที่เขียนว่าปฏิทินช่อง 3 ครับนำโทรศัพท์ของเราไปสแกนที่รูปปฏิทินดาราในแต่ละเดือน ก็จะมีคลิปนักแสดงในเดือนนั้นๆ มาให้เราเลือกชม คลิปอวยพรปีใหม่กันด้วยนะครับในแต่ละเดือนก็น่ารักสดใสตามสไตล์ของนักแสดงแต่ละคนในหลายคนคงได้ชมกันแล้วนะครับใครอยากชมคลิปของดาราโปรดก็ไปซื้อปฏิทิน แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทาง Android กันได้เลยนะครับผม
ค่ะ iOS ด้วยนะคะ ได้ทั้งสองระบบเลยค่ะ
ครับ